โอ้ยดำหน้ามือนี่สบายว่ามีแดดไง
อืมสบายอยู่มึงแห่งสบายครับ
โอ้ยนั่งนี่บ่ไง
เออตั้งไว้หันละโว้ย
โอ้ย กินน้ำกันสั่น
เออ ห่ามึงเอ้ย เว้าดูเนาะ
โอ้ย น้ำแข็งก็มีบ้านนี่เย็นจ้อยจ้อยยำน้ำแข็งความก็จังว่าคนละเอียดเอาไงจังเย็น
โอ้ยบักปอบเอ้ย นี่เตะจักบาทดอกล่ะ
<laughs>
เฝ้าดำให้มันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปกินน้ำก้อนสนิทกันเลย
นั่น อีกแล้วเอาลงไป
โอ้ยกินน้ำเย็นๆจักบาทกันนะ
เอ้ยอ่อนซ่อนดิ
โอ้ย เงียบไว้มือนี่บ่มีวิทยุฟังว่าไงเดี๋ยวไปหาวิทยุมาฟังก่อน
พุ่น
<laughs>
โอ้พุ่นพุ่นวิทยุเจ้าพุ่นเอาเอาเอาลงไป บ่แล้วดอกหน้ากูมือนี่
เอาโอ้เอาก้าก่อน
โอ้ นี่ก็เดย เงือดสูเด้
ใจเย็นๆค่อยดำไปกันแล้วดอกมันไม่ยากหรอก
เออเท่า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 กับพ่อกันละหามันนี่เฮ้อ
เจ้าว่าหยังเกาะ
เออจักละ แล้วไป โอ้ย ผากมึงเอ้ยย่างมีเอ็นได้เป็นหยังนั่นน่ะย่างสับล้านเนาะมึงอ่ะ
โอ้ย ก็เป็นแต่หวกหลายเถอะฮะยังก่อไง ฮะบ่ได้ยิน <laughs> เพลงมวน <laughs> โอ้ เอาไว้ใส่ไงเอาไว้ใส่
ตั้งไว้เรื่องหัวมึงกัน
<laughs>
ตั้งเอาไว้ โอ้ย ปอบมึงเอ้ยไปตั้งไว้คันแท้พุ่น หืม
จักแต่เนาะว่าว่างไว้ถึงหัวเนาะ
หืม อดเตะคนไทยบ่น้อมือนี่
ตีซอยดอก ตีโลด พะไงฟังขนาดนี้ได
เฮ้ย ฟังคาถานี่ไหนก็ฟังโลด เสียอารมณ์เลย
คันบ่มีสถานีก็ฟังสถานีอนามัยนั่น เอา ไม่จวดแต่ละวัน ว่าชัดเด้นี่
โอ้ย ให้มึงคุ้มตายอยู่หันเด้อ ตั้งมันไว้หันแล้วมันบ่เป็นหยังตัวเดียวนี่
โอ้ยโอ้ยก็อยากให้ฟังมันมวนเนาะไง
ดำหน้าหน้าเดียวบ่ทันได้ตกหน้าน้ำหมู่อยู่นี่
โอ้ยกำลังสีตกเนี่ยแล้วกำลังจ่อเขาจ่อเขาอยู่ละ โอ้ยฟังสถานีไม่ดอกไง ดังบ่มวนสถานีนี่
เอาอีกแล้ว
สถานีไหนเนาะว่านี่เนาะ
หามึงเอ้ยกูย่านมึงได้ไปเอาเงินน้ำหมาเจ้าเด้อค่าจ้างดำหน้าบัดนี้ ฮึเซ็งเซ็ง
นะว่านี่ดำหน้าไม่บ่ไงบ่นี่
เอาเฝ้าดำเฝ้าแล้วตกนานี่กับเมียขึ้นกินเขา ขี้ข้าน
ฮึ ไงกินไอติมวะ เดี๋ยวคอยไปซื้อมาซื้อกินเด้อ
บักปอบมึงเอ้ย อีกแล้ว
ไอติม
เอา หาแต่แนวเคิกเนาะหามึงเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอติมซื้อไอติมนะ
โอ้ กินไอติมบ่ดำหน้า
ให้กินไอติมนี่ละเนาะ
เจ้าของหน้าบ่เลี้ยงวะ
บอยเจ้าของหน้าขี้ที่เคยตายซื้อกินเองดำหน้าว่าสั่นหลังคดหลังแข็งอืม มันแล้วเดียวนี่ละเจ้าของหน้าบ่เลี้ยง ฮิ
เอาอันนี้ก็ไม่ได้ยืนบาทนี่
โอ้ยเขากำลังสีดำนี่ละครับ
หือ พอพ่อกันเนาะบาทนี้ เซ็งนี่ เฝ้าดำเฝ้าแล้ว
ก็จีแล้วอยู่ดีละใจเย็นๆโลด มาแล้วหวานหวาน แซ่บแซ่บไอติมแซ่บหลอดแซ่บหลอดติม แซ่บขนาด ฮ่า
เอา มึงซื้อมาอันเดียวนี่บ่
เฮ้ซื้อมาเดียวละเอา
โอ้ยแดกซะมึง
เอาเอาไว้ไง ไง เอาว่าดิ
มึงกินดอกฟ้าวกินฟ้าวอ้วนซะมึงนี่เฮ้ย
เฮ้ยแห่งดีดีอยู่นี่
ใส่กันน่ะ
เออ
เอา
เอากล้าเบิดตัวนี่ไหม เดี๋ยวกล้าก็ได้ไง
โอ้ย
กล้ากล้าหมดพอดี
บักฮาเอ้ย
เห็นว่าเขาลอกมันเลยดิเห็นว่ามันหาแต่แนวคือ
หัวมันพ่อๆกันเลยอยู่ดิ ฮึ คุณ เอาอัน ย่างป่านไส้งานบาทนี่พอเฝ้าย่างได้ยังหามเอ้ย
โอ้ยเอามัดเดียวนี่แล้ว
ไปดำไปเจ้าเฝ้าแล้ว ไผเบิดกาก่อนผู้นั้น ได้เศร้า
เอ้
เฝ้าดำเฝ้าดำแว่หมูเขาแล้วเบิดเหรอ เบิดกาก็ได้เศร้าดอก
เอาเบิดกาก็ได้เศร้าบ่สบาย จืดจืดจืด นี่เบิดแล้วกา สบายคือกินข้าวกินน้ำบาดนี่โอ้ยสว่างดิ
โอ้ยปอบมึงเอ้ย